เอาละครับเมื่อพูดถึงโควิดพูดถึงชุมชนเข้มแข็ง พูดถึงสปิริตของคนต่างจังหวัดนะย้อนกลับมาที่กรุงเทพ
ต้นต่อโควิดรอบนี้มาจากไหนคะ
ไปที่คริสตัล
คริสตัลเอมเมอรัลด์
เมื่อวานระหว่างที่เราไล่เรียงเครือข่ายธุรกิจในย่านทองหล่อของอ๊อดมิยาบินะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากพูดถึงอ๊อดมิยาบิ จำได้ไหมความตอนหนึ่งเรายังพูดถึงคนที่ชื่อเต้
เต้
เต้ก็คือมือขวาทางด้านธุรกิจของของของอ๊อดมิยาบิ
ค่ะ ได้รับความไว้วางใจ
อ๊อดอาจจะ ปวดหัวกับตัวเลขยุ่งๆตัวเลขเยอะๆดังนั้น
ไม่ชอบยุ่งเรื่องตัวเลข
ดังนั้นดังนั้น
เต้มาช่วย
ดังนั้นจึงมีคนที่ชื่อเต้เข้ามาช่วยเรายังถามกันเลยว่าอ๊อดไหนและยังถามกันเลยว่าเต้ไหนอ๊อดนี่ในเวลาต่อมาเราก็ยืนยันแล้วก็คือกิตติพงษ์คำต่าย
อืม ใช่ค่ะ อ๊อดมิยาบิ
ส่วนเต้นั้นในที่สุดนะเราก็ได้รับการยืนยันในเวลาต่อมาว่าก็คือ เดชาพ
เดชาพิลาลี
ิลาลีปรากฏว่าทั้งอ๊อดทั้งเต้ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเลย
ค่ะ อืม
เป็นบุคคลหลังฉากจริงๆนะ
ใช่ค่ะ มีแต่เด็กๆเห็นหน้า
เด็กๆก็เรียกกันป้าป้าซัง
ป้าป้าสั่งเรียกคุณอ๊อดว่าป้าป้าสั่ง
โอเค นะนะ เราประกาศในรายการเมื่อเช้าเมื่อวานว่าเราอยากเห็นหน้า พี่อ๊อดกับพี่เต้จังเลย ในบัดดลมีคนส่งรูปผู้ชายสองคน
ค่ะ
มีคนส่งรูปผู้ชายสองคน เข้ามาให้หมาแก่ ไปดูรูปที่หนึ่งครับไปดูรูปที่หนึ่งฮะ
คนนี้ใครคะ คนนี้ใครคะ
ผู้ชายคนนี้นะเท่าที่ทราบเป็นผู้ชายที่เนียบมากตั้งแต่เส้นผมยัน
ปลายเล็บ
ยันปลายเท้า
<laughs>
ยันปลายเท้าตั้งแต่เส้นผมยันปลายเท้า
เป็นคนเนี้ยบ
เนียบมากสะอาดสะอ้านผิวขาวขาวหน้าเด้งใช่
อืม อ่ะดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่แปลก
แล้วก็แล้วก็ชอบใส่สูทสี สีสีออกโทนโทนครีมครีมโทนขาวสว่างสว่าง
สีอ่อน สีอ่อนสีอ่อน
สว่างสว่าง นะบอกบ่งบอกถึงรสนิยมที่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 แรดหรู แล้วก็สุดๆเนียบเป๊ะ
แล้วก็เนี้ยบเป๊ะ อืม
นะครับ เขาบอกว่าคนนี้คืออ๊อดมิยาบิ หรือกิติพงษ์คำต่าย
ออสนี่ ค่ะ
กิติพงษ์คำต่ายคนนี้นี่แหละ ที่โตมาในครอบครัว เจ้าของธุรกิจร้านอาหารฮานาโกะ
เริ่มแรกร้านอาหารญี่ปุ่น
จากรุ่นพ่อแม่ ก็มาสู่รุ่นลูกลูกมีสามคน
ค่ะ
อ๊อดเป็นลูกคนที่คนสุดท้อง
คนเล็ก อืม
ถึงวันหนึ่ง อ๊อดก็ ฉีกตัวจากพี่ๆทั้งสองคนก็แยกตัวจากฮานาโกะฮานาโกะนี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในระดับตำนานของประเทศไทยนะ
ค่ะ ยังอยู่ไหม
ยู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 
อ๋อแต่เป็นครอบครัวใช่ไหมส่วนหนึ่ง
ระดับพรีเมียมระดับพรีเมียมก็พี่ๆทำไป
พี่ๆทำไป
อ๊อดก็แยกตัวมาสร้างร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อมิยาบิ
มิยาบิ
ต่อมาก็จะมีบาร์ญี่ปุ่นชื่อบาร์มิยาบิ
มิยาบิคัปโปะ
คัปโปะ
อืม
ต่อมาก็จะมีคริสตัลต่อมาก็จะมีเอเมอรัล
แล้วก็ต่อมาด้วย The Emerald
และอื่นๆอีกมากมาย
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ทราบ ไปดูไปดูผู้ชายคนที่สองไหมเออ
อ่า อีกคนหนึ่งเป็นใครอ่าเรารู้จักนะคะ อ๊อดมิยาบิละ มารู้จักเขาบอกว่าเต้กันบ้าง นี่
นี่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 เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงกลาง ขนาบซ้ายขวาสวยชะ ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงกลางสวมหมวกนะฮะ
สวยสวย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาบอกว่าเต้หรือเดชาพิลาลี
เดชาพิลาลีเต้เดชา
หรือมือธุรกิจ ของอ๊อดมิยาบิ ว่ากันว่าเต้เนี่ย ยังทำธุรกิจอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะธุรกิจส่วนตัวบางอย่าง น่าพูดถึงมากเลย
ค่ะ
แต่หมาแก่ไม่กล้าพูดถึง
เกริ่นทำไมเนี่ย
เอา
เกริ่นทำไมเนี่ย แล้วก็ไม่รู้
นะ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 
อารมณ์ค้างอืม
อยู่ให้อยากแล้วจากไปไง
ใช่ อารมณ์ค้าง
อารมณ์ค้างเอากันแค่นี้ก็แล้วกันแค่นี้ก็แย่แล้ว
อืม
ถ้านี่นี่นี่ต้องถือว่าเป็นคู่หูคริสตัล ก็ลองดูสิครับว่า อ๊อดไว้ใจเต้ถึงขนาด ถึงขนาดบริษัท บริษัทคริสตัล เค เอ็น เค
ค่ะ
บริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจ ค็อกเทลเราที่ชื่อคริสตัลนะผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นเป็นอ๊อดกิติพงษ์คำตายก็จริงนะ แต่กรรมการทั้งบริษัทนะมีอยู่คนเดียว ดังนั้นผู้มีอำนาจในการลงนามในนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะมีอยู่คนเดียวเช่นกันนั้นก็คือเต้
เต้ เต้
แต่ไม่มีชื่อเต้อยู่ในกลุ่มของผู้ถือหุ้น
อืม
โอเคก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง